ไม่ต้องห่วงนะคะว่าอุ้ยตายทาฝ้าส่วนใหญ่แล้วจะแสบจะแดงจะดำหรืออะไรหรือเปล่าไม่ต้องห่วงค่ะเพราะตัวนี้เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองด้วย เอ็น เอส เอฟ มาด้วยค่ะบุ๋มยอมทดลองเองพิสูจน์เองอยากตัวบุ๋มเองด้วยประสบการณ์ตรง สิบสี่ วันแรกเนี่ยเราจะเห็นเลยค่ะว่าไอ้จุดแดงจุดดำเนี่ยมันเริ่มเกลี่ยจางลงมันเริ่มดูเท่ากันมันเริ่มดูกระจายแสงมากขึ้นแต่พอผ่านไปเดือนหนึ่งไอ้ปื้นๆอะไรใต้ผิวของบุ๋มอ่ะมันจางหายจนแบบทุกคนทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาจนเราแบบอ่าโอเคแสดงว่าได้ผลจริงณดาวงผู้ดีคือนางงามสำหรับประชาชน
โอ้
ดังนั้นประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงได้ค่ะและตัวนี้บุ๋มรับรองได้เลยนะคะว่าเขาจะไปช่วยลดพวกจุดด่างดำนะคะไปช่วยปรับสีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอกันและช่วยป้องกันไอ้จุดใหม่ๆที่เกิดขึ้นมีคนที่เขาใช้แล้วอ่ะเห็นผลอ่ะบุ๋มต้องเอามายืนยันกันอย่างเงี้ยต้องไม่ใช่พูดดารามาพูดเองนะอย่าเชื่ออย่างเดียวนะคะทดลองเป็นร้อยคนค่ะต้องเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง
โอเค
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงหนูต้องเอาให้ผ่านอย่างนี้ค่ะคุณภาพที่ราคาจับต้องได้